สดร้อน
มากินข้าวกับยายจ่อยนะคะทุกคนวันนี้ยายจ่อยแกงจืด
ๆแซ่บ
แซ่บหลาย
นี่ครับ
ใส่วุ้นเส้นด้วยนะจ๊ะ
สดร้อนๆกินกินโอ้มีเห็ด
ใส่เต้าหู้ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย
อืมพายุเข้า
เย็นเย็นสบายดี
อืม
มันร้อนโพดร้อนหลายวันละบ่ต้องมาหลายวันหรอกเป็นเดือนแล้ว
แม่นตั้งแต่ใหม่ๆมา
อืมร้อนคักร้อนแน่ ฝนตกนี่แหละดีแล้ว ใครแน่ <laughs> แนมเขาอีก <laughs> แนมยายอ๋อย
ยายอ๋อยว่าใส่เสื้อสีเขียว
ยายอ๋อยบอกว่าเออยายจ่อยกับสีเขียวนี่อ๋อยหมอมายืนแข่งกันดู เขียวก็เขียวด้วยนี่ป้าติโทท่านผู้ชม เพิ่นใส่เสื้อผ้าตามวัน โอ้ยเขียวอ่อนก็เขียวแก่วันนี้ อยู่กันหลายคนเด้อท่านผู้ชม ยายอ๋อยยายจ่อย สองพี่น้อง เป็นหมู่กัน ไปไปลวกอันนั้นจ้ะเธอ
โอ้ยอายคนนี
คนหนึ่งเหล่าปั่น
้
คนหนึ่งแกงจืดมันเข้ากันอยู่บ่เหรอ
มันบ่เข้ากัน
<laughs> น้ำอมฤต เขาเรียกว่านางเป็ก
จักเล็กบ่
ยายจ่อยแล้วบ่กิน ยายจ่อยมักกินข้าวพุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพุ่นน่ะ
เอา
บ่คันออกแล้ว
เสาไทยไป
ยังถ่ายคลิปอยู่
คันออกแล้ว
เขาเขาจะ
โอ้เปียกเปียก
เอาของว่าเอา
ปากเขียวแล้ว
สอน
ปากเขียวแล้ว
ลืมข้าว
น้ำสีฟ้า น้ำผลไม้สีฟ้าแล้วปากเขียวไปแล้ว ยายอ๋อยกินน้ำผลไม้ปั่น
บูฮาวาย
โมหาวายมันวายแล้ว
<laughs> วุ่นวายแล้ว
วุ่นวายแล้ว
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลย
ตับวาย
<laughs>
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลย
อืม
ที่นี่บ่สองเท่าแล้วสามเท่าแล้วบัดยายสายายจ่อยยายอ๋อย
อืมมันรวมกลุ่มกันแบบว่า
บ้านหลังนี้มีความสุขนะคะ หมู่หลาย หมู่หลายแห้ง
คล้ายๆบ่มันแต่จะพอเห็นเขาจับ
เมิดแล้วบ่เข้าน่ะ
บ่แล้วพอแล้ว
โอ้ เพิ่นอิ่มแล้วว่าซั้นพุ่นน่ะ
ถ้าอยากมากินก็มา
แซ่บแซ่บ
อืม อืม
ฮ้อนอยู่บ่
ยังห่อนอยู่ มันแห้ง มาเด้อท่านผู้ชม วันนี้กินแกงจืด งดเผ็ด
อืม งดเผ็ด
อืม
กินข้าวหน่อยๆกินแกงจืดหลายๆ
อืม
กินผักหลายๆแซ่บแซ่บร้อน
มันน่ะมันหายหอด
กินหลายเดี๋ยวปากพอง
<laughs> มันร้อนเนาะ
โอ้ยมันพองเนี่ยถอ
มันร้อนเนาะ
กินหอนๆจังสวง
อยากกินแต่แบบอะไรที่มันแซ่บๆยำๆจั่งซี้
แบบไรเนาะหันเสียบๆอืม ผักนี่มากมาก
โลกจริงรู้จัก ถ้าเดินก็สวยนะจ๊ะ
อืม
ไอพริกเผาไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ไม่เอาพริกเผา เอาเฉพาะเครื่องปรุง
อืม
เอาแซ่บๆเด้อเธอ ตำแซ่บๆ
ตำแซ่บๆให้ชิมน้ำเลยเด้อ หืม
พอแล้วบัดทีนี้คลิปนี้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม
บ๊าย่บาย
พอหอมปากหอมคอซุมื้อซุเว็น สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ